พระคาถาหงส์แก้วสารพัดนึกของหลวงปู่หงษ์ พรหมปัญโญ การภาวนาคาถาเป็นอีกหนึ่งวิธีที่ช่วยเสริมดวง เสริมโชคลาภ และเรียกทรัพย์ให้กับตัวเอง โดยเฉพาะผู้ที่ทำมาค้าขาย หรือต้องการความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน พระคาถาหงส์แก้วสารพัดนึกของหลวงปู่หงษ์ พรหมปัญโญ เป็นอีกหนึ่งในพระคาถาที่มีความศักดิ์สิทธิ์ ผู้ที่ศรัทธานิยมสวดกัน เพื่อเปิดทางให้ชีวิตพบกับความราบรื่น ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาสู่ตัว เพียงสวดสามคำเท่านั้น เปรียบดังหยอดน้ำนมของพระแม่ธรณี ที่ช่วยชำระล้างอุปสรรค เสริมมงคลให้แก่ผู้ที่ภาวนาอย่างตั้งใจ สิ่งสำคัญในการสวดมนต์คือ การมีจิตที่แน่วแน่และบริสุทธิ์ ตั้งใจสวดด้วยความศรัทธา และปฏิบัติตนอยู่ในศีลธรรม พระคาถานี้เชื่อกันว่า เมื่อภาวนาด้วยใจอันใสสะอาด จะช่วยส่งเสริมให้ชีวิตก้าวหน้า ค้าขายดี มีโชคลาภ และพ้นจากเคราะห์กรรมทั้งหลายทั้งปวง วิธีสวดพระคาถาหงส์แก้วสารพัดนึก 1. ตั้งจิตให้สงบ นั่งในที่เงียบสงบ หรือหน้าหิ้งพระ 2. ตั้งนะโมสามจบ แล้วว่าคาถาตามกำลังวันเกิดของตัวเอง 3. อธิษฐานขอพรให้ชีวิตพบแต่ความสำเร็จมั่งคั่งร่ำรวย 4. สวดเป็นประจำทุกวันก่อนนอน หรือก่อนเริ่มต้นทำมาค้าขาย ผู้ที่มีความศรัทธาจะสวดภาวนาเป็นประจำ เชื่อกันว่าชีวิตจะพบเจอแต่สิ่งดีๆ ทำมาค้าขายรุ่งเรือง เงินทองไหลมาเทมา มีโชคลาภวาสนา และแคล้วคลาดจากอุปสรรคต่างๆ ลองนำไปปฏิบัติแล้วคุณจะเห็นพลังของศรัทธาที่เปลี่ยนแปลงชีวิตคุณได้ ตั้งนะโมสามจบแล้วกล่าวพระคาถาตามนี้นะครับ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะเมติ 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 สาธุ สาธุ สาธุ